กอเลียแมรี่ที่สุดของอาหารเสริมบำรุงผิว คว้ารางวัล Best Biz and Product Award สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งในนักธุรกิจเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ แปด หรือ Best Biz and Product Award สองพันยี่สิบเอ็ด คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงผิวกลูต้า สูตรมัลติวิตามินและคอลลาเจน ที่ช่วยให้ผิวพรรณสว่างกระจ่างใส ลดฝ้ากระ ฟื้นฟูผิวให้กลับมาเปล่งปลั่งสดใส แบรนด์กอเรียแมรี่ไทยแลนด์ที่ได้รับกระแสตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างมากในขณะนี้ ภายใต้การบริหารงานโดยคุณหยกเฌอมาลย์ ฉัตรทอง
ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวกลูต้านะคะ กลูต้าคอลลาเจนซึ่งเป็นมัลติวิตามินนะคะบำรุงผิวโดยตรงนะคะสำหรับคนที่ผิวคล้ำเป็นสิวเป็นฝ้านอนน้อยผิวโทรมนะคะทำงานดึกใช้ความคิดเยอะนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆนะคะ เป็นมันเป็นความต้องการของเราโดยตรงก็คือหนึ่งเราเป็นคนที่ว่าเหมือนเราต้องทำงานเยอะ เรานอนดึกแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่าเราผิวโทรมบางทีเนี่ยบางครั้งเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิวเราจะไม่ค่อยสดใส มันจะไม่ค่อยออกกล้อง เพราะเราต้องทำงานออกกล้องคุยตลอดเวลา present สินค้าตลอดเวลาอย่างเงี้ย แล้วเราจะมาปล่อยให้ผิวเราโทรมอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ตัวเนี้ยเลยเป็นตัวสินค้าที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ตัวเองเลยหนึ่ง แล้วพอลูกค้าสนใจปุ๊บเขาเอาไปลองทานปุ๊บเขาเห็นผลจริง เออ มันก็เลยกลายเป็นต่อยอดความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าลูกค้าส่วนมากประทับใจมากๆค่ะ เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ของเอ่อลูกค้าหลาย ๆ คน เพราะว่าคนสมัยเนี้ยต้องยอมรับว่าโซเชียลเป็นหลักเลยเนาะ บางคนรูด เฟซบุ๊ก จนอ้าวตายตีสองแล้วเหรอ เออ นอนดึกค่ะ ฉะนั้นตัวนี้นะคะเห็นผลจริง ๆ คือผิวเราจะดูฟูดูฉ่ำดูใสสว่างขึ้นมาเลย ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีจำหน่ายที่ลาวแล้วนะคะ สปปลาว แล้วก็แถบเพื่อนบ้านนะคะ กลุ่มประเทศกัมพูชาค่ะ ก็ตอนนี้เรายังตอนนี้เรายังไม่ค่อยรับตัวแทนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยินดีค่ะสำหรับใครที่จะเป็น partner กันนะคะ เพราะตอนนี้เราขายปลีกดีมากนะคะ เราขายปลีกดีมาก ตอนนี้ยินดีต้อนรับค่ะ ใครต้องการจะมาเป็น partner แบรนด์กอเรียแมรี่ยินดีต้อนรับค่ะ ก็หยกกอเรียแมรี่วันนี้ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ เพราะว่ารางวัลนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเรานะคะ ที่จะสื่อให้ทุกคนมั่นใจนะคะ ใครที่ต้องการจะมาเป็น partner ใครที่ต้องการจะเป็นตัวแทนหยกยินดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคุณผู้หญิงยุคใหม่ที่ต้องการดูแลตัวเองฟื้นฟูผิวพรรณแบบเร่งด่วนนะคะ